พอไม่อยู่พอไม่อยู่
เฮ้ยลืม
อะไร
ลืมเงินกับการ์ด
เออ
เชียงใหม่ก็จะซื้อทอง
ไม่เป็นไรชี้ไปก่อนเดี๋ยวทำงานเสร็จแล้วก็เรานะคะ
จิ้วก่อนเดี๋ยวค่อยมา อะไรยังไงคะตอนนี้อยู่ที่เชียงไม้นะคะเชียงไม้
เดี๋ยวไปดูใน Facebook ของ เอ็ม เจ นะคะ
ตอนนี้เรามาทดสอบว่าได้ยินเสียงเราไหม
ใช่ โอเคไหมอยู่ เออ เออ
เกลียดคนเหมือนคุณมากตอนนี้
นะคะ
คุณแบบว่าเธอเดเบ้มากเดเบ้
นะคะ
เฮ้ย
เสียงโอเคไหมคะ
เออ
ทางบ้านได้ยินโอเคไหม
อ่าขึ้นรถเลยพี่จิ
ตอบด้วย
เนี่ย
ได้ยินปะ
เธอ <laughs>
ชัดเจนดีไหมคะ หรือว่าได้ยินแค่รูปปาก ฮัลโหล อาร์ตสบายดี
ใครไม่สบายไปหาหมอนะคะ
อาร์ตแดนเซอร์ อาร์ตแดนเซอร์กัมปูกัมปู ได้ยินนะคะ
ทำไม
โอเค
ปลาร้าหายไปไหนหมด
โอเค โอเค ลงบันไดละจ้า
ค่ะ
ชัดแจ๋วเออเลิศ
โอเค
นะคะติดตามดูนะคะ
เจ๊เหรอ
สำหรับท่านที่อยากจะลงทุนในเรื่องของทองนะคะ
ค่ะ มีบาทซื้อบาทมีสิทธิ์ซื้อสิทธิ์ค่ะ
นะคะนี่คือการ แต่งตัวมา
ดูซิว่าเงินโซ่ทองของของคุณจิ๋วนะคะ
ไม่พอ เออ นะจ๊ะ แน่นได้อีก
ค่ะ เกลียดตรงไหนเนี่ย ก็เดี๋ยวอยู่ยาวๆกับนิวจิ๋วหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง
ชุดสวย โซ่ทอง โซ่ทองคลองใจ
เราควรเปิดแบบเรียกคนดูเลยปะ
คะ
หรือว่า
ได้ไหม
เปิดตอน
เราสวัสดีทักทายไปก่อนไหมเนาะ
นั่นน่ะสิ
ดีกว่าไหมพี่พันธ์มันจะได้มีแบบไอ้นี่เนาะ
เนาะ มันจะได้เรียกคนเข้ามาดูร้านร้านแรกคือร้านตรงนี้เยาวราชกรุงเทพ
ค่ะ อ่า
ที่
หมายถึงว่าเดี๋ยวก็
น้องก็เปิด ของน้องสองคนก่อน
นะจ๊ะ อีกสี่นาทีทำงานนะจ๊ะ เช็คแล้ว เจอกันในเพจเด้อ บายบาย